จากการที่เราทำทำสวนมะม่วงแล้วมีการจำหน่าย ให้กับพ่อค้าที่มารับซื้อนะคะ ก็จะมีโรงรับซื้อเหมือนทุเรียนเหมือนอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ปรากฏว่าในช่วงนั้นที่โควิดเข้ามา เราไม่สามารถที่จะ ส่ง มะม่วงออกต่างประเทศได้ค่ะ ไม่มีพ่อค้ามารับซื้อ ก็เลยเริ่ม หันมาแปรรูปค่ะ พอแปรรูปออกมาแล้วก็สามารถจำหน่ายได้ ค่ะ มีลูกค้ามารับซื้อหรือส่งขายออนไลน์ มีการพัฒนาเรื่องของเอ่อรสชาติ แล้วก็พัฒนาในเรื่องของบรรจุภัณฑ์นะคะ จนทำให้ทุกวันนี้ก็คือสามารถที่จะ ไปจำหน่ายทางออนไลน์ได้ แล้วก็มีการจำหน่ายทางออฟไลน์ การออกบูธนะคะ เช่น งานหอการค้าแฟร์ของประจำจังหวัด งานดอกไฟบานค่ะ ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานทั้งของเกษตรเองด้วย พาณิชย์ อุตสาหกรรมจังหวัดนะคะ ถ้ามีงานออกบูธก็จะมีมีการออกไปจำหน่ายตามจุดต่างๆค่ะ แล้วก็ถ้าเป็นออนไลน์ก็จะมีในเรื่องของ เพจแล้วก็ Facebook ค่ะ แล้วก็ทาง TikTok ทาง Facebook ของปีดา แล้วก็เพจของสวนปีดาค่ะ ก็ตอนนี้ก็ทำให้มีรายได้เข้ามาสม่ำเสมอ เพราะว่านอกจากเราจะขายผลสดแล้ว เราก็สามารถนำมาแปรรูปที่ขายได้ทั้งปีด้วยค่ะ มีการใช้สารเคมี มาในระยะหนึ่งค่ะ ทีนี้ก็ คิดว่าควรจะปรับ เพื่อจะให้เป็นการลดต้นทุนการผลิต แล้วก็เป็นอาหารที่ปลอดภัยค่ะ หญ้าเราก็ตัดเอง ผลิตสมุนไพรไล่แมลงในการที่จะใช้พ่นฉีดพ่น แล้วก็ปุ๋ยก็คือนำใบมะม่วงที่เราตัดแต่งกิ่งอะค่ะ มา มาทำปุ๋ยหมักใช้เอง ทำเป็นปุ๋ยหมักไม่พริกกับกอง และปุ๋ยในวงตะข่าย อยู่ในกลุ่มของสมัชชาสุขภาพจังหวัดเลยค่ะ ซึ่ง ในกลุ่มนี้ก็จะมีคณะกรรมการมามาตรวจประเมินนะคะ ในเรื่องของเป็นแปลงที่ปลอดภัย แล้วก็ซึ่งจริงๆตรงนี้ก็เป็นนโยบายของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเลยอยู่แล้วค่ะ ในเรื่องของการที่เป็นเมืองท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ ได้รับรองมาตรฐานเลย Safety Food ค่ะ เป็นมาตรฐานในระดับจังหวัดเลยของเราค่ะค่ะ แล้วก็ในเรื่องของนวัตกรรมที่เรานำมาใช้ใน ในสวนของเรานะคะ ก็จะมีในเรื่องของ สมุนไพรไล่แมลงค่ะ ตัวเนี้ยเป็น เป็นงานวิจัยของท่านดรไกรเลิศ เป็ดอยู่ในมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะ ตัวนี้ มีการนำสมุนไพรนะคะ มาสกัดเย็น เสร็จแล้วก็นำมาฉีดพ่นไม้ผลของเราในการไล่แมลงนะคะ ตัวนี้คือสามารถใช้แทนสารเคมีได้ แล้วก็จะมีนวัตกรรมในเรื่องของการทำปุ๋ย เป็นการนำใบไม้ หรือหญ้าหรืออะไรตรงนี้นะคะ มาหมักเพื่อที่จะนำมาใช้ในสวนได้อีกทีหนึ่งค่ะ นวัตกรรมของการห่อมะม่วง ตัวนี้นะคะหลังจากเราฉีดพ่นไล่แมลงแล้วเนี่ยจะใช้วิธีการห่อมะม่วงโดยจะมีถ้าภาษาชาวบ้านก็จะเรียกว่ากระโหลงกระโหลงก็คือหมายถึง ตัวที่เราใช้ห่อมะม่วงเป็นเครื่องมือที่จะใส่กระดาษเพื่อที่จะยิงลูกมะม่วงอยู่บนที่สูงได้อันนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าภูมิปัญญาชาวบ้านที่เราประดิษฐ์ใช้เองค่ะแล้วก็ในการในส่วนของการทำปุ๋ยนะคะที่ใช้ในส่วนของเราเราก็จะใช้ ประมาณสองอย่างค่ะก็จะมี ปุ๋ยหมัก ปุ๋ยหมักจากใบไม้เนี่ยแหละค่ะเป็นปุ๋ยหมักในวงตาข่ายซึ่งเราก็ทำเองนะคะก็คือนำใบไม้ที่จากเราแต่งกิ่ง หรือก็หญ้าก็ได้ค่ะหญ้าที่เราใช้เครื่องตัดหญ้าตัดนี่นะคะเอามาผสมลงในวงตาข่ายเป็นชั้นๆนะคะก็จะมีใบไม้มีหญ้าค่ะเป็นขี้วัวแล้วหลังจากนั้นเราก็ใช้พอดอหนึ่ง ผสมน้ำนะคะแล้วก็ลดประมาณหกสิบวันเราก็สามารถนำไปใช้ในสวนได้ ก็ในระยะเวลาที่ใช้ก็คือจะใช้ในช่วงของฤดูฝน ซึ่งจะทำให้ได้ผลดีมากที่สุดค่ะปุ๋ยน้ำหมักนะคะ จากเปลือกมะม่วง ที่เราแปรรูปค่ะที่ว่าเราทำมะม่วงอบแห้งหรือมะม่วงกวนมันก็จะมีเปลือกที่เราปอก ตัวนี้เราสามารถนำกลับมาใช้ได้โดยวิธีการทำเป็นปุ๋ยหมักค่ะ ตัวนี้ก็จะมีกากน้ำตาลนะคะที่ผสมกัน กากน้ำตาลน้ำแล้วก็เปลือกตัวนี้นะคะแล้วก็ หมักทิ้งไว้สักประมาณ สี่สิบห้าหรือห้าสิบวันฉีดพ่นก็ได้นะคะไม่ว่าจะเป็นทางทางใบหรือทางรากก็สามารถฉีดพ่นที่พื้นหรืออะไรได้หมดมะม่วงที่ถูกคัดออกเนาะเช่นผิวอาจจะไม่สวยค่ะแล้วก็อาจจะสุกแล้วเราก็สามารถนำมาแปรรูปค่ะเป็น ผลิตภัณฑ์ก็คือเป็นมะม่วงอบแห้งนะคะก็คือตัวนี้เป็นมะม่วงอบแห้งค่ะแล้วก็เป็นมะม่วงกวนจริงๆแล้วมันจะมีอีกอยู่ค่ะเช่นไอศครีมมะม่วงตัวนั้นเราก็จะผลิตเวลาที่ไปออกบูธหรือทำเป็นถังแล้วก็ไปไปตักในงานได้เลยแล้วนอกจากนั้นนะคะก็จะมีพวกผลไม้อย่างอื่นในชุมชนเช่น พวกกล้วย เราก็นำมาแปรรูปนะคะ ตัวนี้ไม่ว่าจะเป็นมะม่วงเองหรือว่าเป็นเป็นกล้วยที่ในชุมชนเขามีปลูกในพื้นที่กันเนี่ย ทางกลุ่มของเราก็มีการรับซื้อผลผลิต จากกลุ่มด้วยแล้วก็จากชุมชนรอบข้างหมู่บ้านอื่นในเรื่องของการบริหารจัดการน้ำนะคะตอนนี้เราก็จะมีการขุดบ่อน้ำเพื่อเก็บกับกักน้ำไว้ใช้ในช่วงฤดูแล้งนะคะ แล้วก็จะมีคลองไส้ไก่ด้วยค่ะให้ไม้ผลของเราที่อยู่ให้ความชุ่มชื้นกับ กับผลไม้ที่ใกล้เคียงโดยพื้นที่มันจะใช้น้ำธรรมชาติค่ะก็คือน้ำฝน แต่ว่าเราก็ก็จะมีการบริหารจัดการน้ำในช่วงหน้าแล้งโดยการขุดบ่อเก็บกักน้ำค่ะ แล้วก็ใช้วิธีการสูบขึ้นมาพักที่ ถังเก็บน้ำข้างบนนะคะก็จะใช้เมื่อเวลาเรา ใส่ปุ๋ยนะคะที่มีความจำเป็นต้องใช้น้ำในกรณีที่ฝนไม่ตกต้องตามฤดูกาลนะคะก็จะนำตัวนี้มาใช้
แปลงมะม่วงแปลงเนี้ยเป็นแปลงที่ ได้รับความเอาใจใส่ จากเจ้าของสวน ซึ่ง ได้มีการปฏิบัติหรือว่าได้มีการดูแลรักษา ซึ่งจะมีการทั้งผลิตในรูปแบบของเกษตรอินทรีย์หรือแม้แต่การทำในแปรรูปต่างๆนะครับผมในตรงนี้พื้นที่ทั้งหมดของอำเภอเชียงคานก็อยู่ สองหมื่นหกพัน กว่าไร่ ซึ่งมีพื้นที่ปลูกมากที่สุด ในตำบลบูโฮมอำเภอเชียงคานจังหวัดเลยในส่วนนี้ก็ถือว่าเป็นจุดเด่นและก็เป็นสปก.เครือข่ายของอำเภอเชียงคานซึ่งเป็นแปลงที่ให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องไม้ผลนะครับและก็ตลอดจนเป็นถึง กลุ่มวิสาหกิจชุมชนด้านการแปรรูปแปลงนี้ที่คุณฉวี นันทคำเป็นเจ้าของสวนได้รับนวัตกรรมใหม่ๆที่จะมาส่งเสริมตลอดจนได้มีการปฏิบัติ ในแปลงไม้ผลตรงนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการปรับปรุงบำรุงดินแปรรูปผลผลิต การตัดแต่งกิ่งต่างๆส่วนนี้ก็ต้องการที่จะมุ่งเน้นเพิ่มมูลค่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ต้องการที่จะผลิตเพื่อ ขายผลสดเพื่อให้ได้คุณภาพแล้วก็น้ำหนักให้ได้ราคามากที่สุดเกี่ยวกับเรื่องของผลสดขายในรูปของการแปรรูปซึ่งการแปรรูปตรงนี้ก็อาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของแปรรูปมะม่วงที่มีตำหนิมะม่วงที่อาจจะมีเรื่องของ แมลงเข้าทำลายอะไรต่างๆแล้วก็จะมาทำการแปรรูปซึ่งการแปรรูปตัวนี้ก็อาจจะมีหลายอย่างเพื่อเป็นการสร้างมูลค่า ให้กับ ผลผลิตมะม่วงทางสำนักงานเกษตรอำเภอซึ่งได้เข้ามาในเรื่องของการส่งเสริมหรือเรื่องของการที่จะพัฒนาและปรับปรุงคุณภาพ สวนไม้ผลนะครับก็ คงจะเน้นในเรื่องของการ ส่งเสริมในเรื่องของเกษตรอินทรีย์ซึ่งทางเจ้าของสวนก็ถือว่าได้มีการดูแลหรือเรื่องของการพัฒนาสวนเป็นเกษตรอินทรีย์สร้างมูลค่าสูงให้กับ ผลผลิตทางสำนักงานเกษตรอำเภอก็ถือว่า ได้เข้ามาส่งเสริมและก็ทางเจ้าของสวนก็ได้มีการพัฒนาผลผลิตได้เป็นอย่างดี